รถเข้ามาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ หนึ่งจุดสาม High Connect นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า ราคาเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับคุณผู้ชมนะครับ ออปชั่นครบๆ คันนี้ช่วงล่างหนึบๆนะครับ ขับขี่ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนคุณผู้ชมนะ ด้านในนะครับ ใหม่ๆ ได้เป็นเบาะ ผ้าแบบนี้คุณผู้ชม แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องไว้นะพวงมาลัย multifunction ครับ หน้าจอนะครับ touch screen เกียร์ออโต้นะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับ สนใจรถคันนี้นะครับ อยากดูรายละเอียด ดูต่อในคลิปได้เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ ตี๋เพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายบริษัทเพชรยนต์ครับคุณผู้ชมนะ ที่นี่อยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกคุณผู้ชม ที่นี่มีรถให้คุณผู้ชมเลือกมากมายนะครับ หลายแบบหลายสไตล์นะคุณผู้ชมนะครับ มีเก๋งเล็กเก๋งใหญ่ เอส ยู วี พี พี วี รถกระบะนะครับ รถตู้ก็มีนะคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ผมมีรถหนึ่งคันมาแนะนำครับ เป็นรถเข้าใหม่เป็น Mazda สอง คันนี้ครับ เป็น หนึ่งจุดสาม High Connect นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะ ราคาเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับนะ อันนี้เป็นสภาพแรกรับคุณผู้ชมนะครับ ไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ไฟนะครับ ไฟหน้านะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้ว มีไฟเลี้ยวมาตัดมงตัดหมอกมีครับ นะ คันนี้ผมบอกให้เลยว่าออปชั่นครบๆคุณผู้ชมนะครับ ไฟนงไฟหน้านะ ไฟโปรเจคเตอร์ตัดหมอกนะครับ อ่ะ เรามาต่อกันไวๆนะครับ ซุ้มล้อ อ่า เป็น อันเนี้ยเป็นสภาพแรกรับนะครับ นะ เราเก็บงานให้ทุกอย่างนะครับ เพิ่งรับเข้ามาเมื่อเช้านะ อ่า อันนี้เราต้องสปาก่อน แล้วก็เราต้องทำความเรียบร้อยก่อนนะครับ ซุ้มลงซุ้มล้อนะครับ คันนี้สภาพนะครับ โครงสร้างตัวรถเดิมๆนะ โช้คเชิร์กใหม่อยู่นะ เพียงแต่เลอะนิดหน่อยนะครับ อ่า ระบบดิสเบรกสี่ล้อนะครับ คุณผู้ชมยางใหม่ๆแบบนี้นะครับ นะ ดอกยังล้นๆนะ คุณผู้ชมนะครับ ใช้การได้อีกยาวๆคุณผู้ชม กระจงกระจกมาสด้านะครับ เดิมๆโรงงานนะคุณผู้ชม พรบคันนี้ปีหกเก้าคุณผู้ชม เป็น วันที่ยี่สิบนะครับ เดือนกันยานะ ปีหกเก้าใช้กันอีกนานๆนะคุณผู้ชม อ่ากระจกมองคงมองข้างนะนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ไฟเลี้ยวมีให้ในตัวนะครับ พับปรับไฟฟ้านะครับ เรามาดูด้านในกันคร่าวๆนะครับ เบาะนะ เป็นเบาะผ้านะครับ ยังตึงๆอยู่นะครับ อ่า ตึงๆแบบนี้นะครับ คอนโซลคอนโซลนะครับ ถือว่าใหม่นะครับ กิบกิบเจ้าของเก่าดูแลดีนะคุณผู้ชมนะครับ อ่า ภายนงภายในสะอาดเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมนะครับ ที่นี่นะ เป็นรถมือสองเกรด เอ ทุกคันคุณผู้ชมนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนคุณผู้ชมอ่ะ ไปดูนะครับ ในส่วนของ โครงสร้างรถ นะครับ อ่าสปอร์ตเม็ดอาร์คเดิมๆคุณผู้ชมเม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานนะครับ แบบนี้ไม่มีตัดต่อไม่มีการเชื่อมนะครับ ตัวโครงสร้างรถนะครับ คุณผู้ชมดูแผ่นเหล็ก อ่า แผ่นเหล็กแนบชิดสนิทกันแบบนี้นะครับเป็นแผ่นเหล็กเดิมๆโรงงานนะครับไม่มีการงัดการแงะนะครับ ไม่มีการกลับสีการชนหนักอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชมนะ ลงมาต่อกันนะครับที่เสาบี อ่ะอย่างนี้นะครับ ไม่มีการขันไขขยับนะคุณผู้ชม น็อตเสาบงเสาบีนะครับ ไม่มีการขันไขขยับ เดิมๆโรงงานครับคุณผู้ชมสภาพแบบว่า ดีสุดๆกิ๊บๆอ่ะคุณผู้ชมนะครับถ้าเกิด มีการชนหนักนะครับ ส่วนที่ผมจะพาคุณผู้ชมดูครับ เป็นรายละเอียดที่ต้องดูนะครับว่ามีการ ย้อมนะครับการย้อมรถมาขายให้ลูกค้าหรือเปล่านะครับนะ อ่ะเราไปต่อนะครับ ในส่วนของฝั่ง คนนั่ง มาสด้านะครับผมบอกได้เลยว่าภายในหรูนะคุณผู้ชม นะครับอ่าเดี๋ยวนะสักครู่ ภายในหรูนะครับมาสด้า อ่ะ กว้างนะถือว่ากว้างนะครับ ประตูประตูเดิมๆนะครับ อ่ะมาต่อกันที่ตัวโครงสร้างรถ สปอร์ตเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆโรงงานแบบนี้ ลึกๆนะครับเรียงเป็นระเบียบแบบนี้นะครับ ไม่มีตัดต่อตัวถังรถนะครับ อ่าสปอร์ตเม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานรถคันนี้เพิ่งเข้ามานะคุณผู้ชมต้องทำความเรียบร้อยต้องทำสปากันอีก ทีหนึ่งนะครับ อ่าประตงประตูนะครับใหม่ๆแบบนี้ เดิมๆอ่ะ มาต่อในส่วนของฝาท้ายกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นห้าประตู เซ็นเซอร์มี สี่จุดนะครับ ไฟท้าย ใหม่ๆเดิมๆแบบนี้สปงสปอร์ตเม็ดอาร์คนะคุณผู้ชมนะครับ เดิมๆโรงงานนะครับแผ่นเหล็กไม่มีการงัดการแงะคุณผู้ชม นี่ อ่าไม่มีการงัดการแงะนะครับ เดิมๆโครงสร้างตัวถังรถเดิมๆ คัสส่งคัสซีเดิมๆนะครับ อ่ะคุณผู้ชมนะครับ ไฟทงไฟท้ายเดิมๆนะคุณผู้ชมท่านใดที่แบบว่า เอ่ออาจจะคิดว่านะครับรถมือสองอาจจะชนหนักมาหรือเปล่าพลิกคว่ำมาหรือเปล่าหรือว่าจมน้ำมาหรือเปล่าที่นี่ไม่มีนะครับคุณผู้ชมนะครับถ้าคุณผู้ชมตรวจสอบเจอนะ อ่าเรายินดีคืนเงินครับรับซื้อเต็มจำนวนคุณผู้ชมส่วนที่ผมพาดูอ่ะมันเป็นส่วนที่ จะจะพามาดูในส่วนของไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำมานะคุณผู้ชมนะครับ ถ้าชนหนักพลิกคว่ำมาต้องมีการแก้นะครับซีลเดิมๆโรงงานยังอยู่นะครับคุณผู้ชมนะครับจิกเป็นรอยเล็บแบบนี้ นะนี่เป็นรอยเล็บแบบนี้นะครับ ฝากระโปรงโปรงโช้คแมนนงแมนนวลทนนะครับตัวโช้คนะ อ่ะ น็อตนะครับ ไม่ขันไขขยับนะครับคุณผู้ชม ฝากระโปรงเดิมๆนะครับเดิมๆโรงงานแบบนี้นะครับซีลเดิมๆยังอยู่นะครับคุณผู้ชม ที่เก็บของนะ ผมก็ถือว่ากว้างนะครับ อ่า ล้ออารมณ์อะไหล่ มีมาครบนะครับแม่ลงแม่แรงนะอาจจะใช้มาบ้างคุณผู้ชมเป็นเรื่องปกตินะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพานะครับไปต่อในส่วนของ ฝั่งคน คนนั่งหลังคนขับกันอ่ะ ใหม่ๆเดิมๆแบบนี้นะครับเบาะอาจจะเลอะบ้างต้องต้องสปาอีกทีหนึ่งคุณผู้ชม สปอร์ตเมทอาร์คเดิมๆนะครับไม่มีตัดต่อตัวถังรถไม่มีเชื่อมนะครับแผ่นลงแผ่นเหล็กนะ แผ่นเหล็กนะครับ แนบชิดสนิทกันนะคุณผู้ชมนะครับ อ่าแผ่นเหล็กนะครับ รอยคงรอยคีบ robot ยังมียังอยู่นะครับคุณผู้ชม อ่ะ กระจกเดิมๆทุกบาน มาต่อในส่วนของเสาบีนะครับฝั่งคนขับ เดิมๆนะครับไม่มีขันไขขยับไม่มีงัดไม่มีแงะนะครับ อ่า แผ่นพงแผ่นเพจนะครับ ยังอยู่ครบนะครับ ลงลมมีที่มีลมบอกนะครับว่าต้องเติมเท่าไหร่นะคุณผู้ชมนะครับ อ่ะต่อในส่วนของสปอร์ตเมทอาร์คนะครับคนขับ นะอ่าตรงคนขับกันนะประตูคนขับ เดิมๆโรงงานนะครับรถคันนี้เป็นสีน้ำเงินคุณผู้ชม อ่ะเดิมๆโรงงาน ไม่ตัดต่อตัวถังรถนะครับรอยคีบโลบง robot อยู่ครบนะครับ อ่ะเรามาต่อในส่วนของด้านในนะครับ ด้านในนะครับเป็นด้านเป็นพวงมาลัยเบาะหนังนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ออปชั่นครบๆนะครับหน้าจอสัมผัสนะครับเกียร์อ่าเกียร์เป็นเกียร์ออโต้คุณผู้ชม แอร์ออโต้หรือปรับก็ได้นะครับมีมงมีโหมดตรงนี้นะครับ อ่าทรงเปิดเพลงปรับทรงปรับเสียงนะครับใช้ได้ปกติอ่ะ ไป ผมไปสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับคันนี้นะครับ ได้เป็นพวงมาลัย Engine Start แล้วนะ อ่ะจะอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม อ้าวรถสตาร์ทไม่ติด สักครู่นะ แบตอาจจะหมด อ่ะ กุญแจเนี่ยครับถ้าเกิดว่าถ่านอ่อนหรือว่าอะไรอะนะครับ เอากุญแจนะครับไปชิดแบบนี้แล้วกดปุ่มสตาร์ทสตาร์ทได้เลยนะครับถ้าแบตไม่หมดนะถ้าแค่ถ่านอ่อนนะครับ อ่ะคงอ่ะเปิดมาแล้วนะครับ หน้าจงหน้าจอสวยหน้าบงหน้าปัดสวยนะครับไมล์แสนสี่หมื่นเก้าพันไม่มีกลับมีกอไมล์นะคุณผู้ชม รถที่เข้ามานะครับ ต้องตรวจสภาพทุกคันนะครับจากบริษัทชิค นะครับ อ่า ครับ หน้าปัดผมชอบหน้าปัดมาสด้าตรงนึงนะสวยดีนะครับ อ่าดูสวยสะอาดสะอ้านดีนะครับสีไม่เยอะดีนะครับ ดู clean clean ดีนะฮะ ออปชั่นออปชั่นผมบอกเลยว่าครบนะครับมาสด้านะครับเด่นเรื่องช่วงล่างนะครับช่วงล่างนี่แบบขับขี่ปลอดภัยแน่นอนคุณผู้ชมหายห่วงไร้กังวลนะครับสำหรับ รถมาสด้านะครับ ขึ้นชื่อเรื่องนะครับ ออปชั่นนะครับความหรูหรานะคุณผู้ชมนะครับ ในตัวเดียวกันเนี่ยผมว่ามาสด้าเนี่ยค่อนข้างที่จะหรูที่สุดแล้วนะ นะครับ อ่าช่วงลงช่วงล่างก็เด่นนะครับช่วงล่างนี่แบบว่า นิ่งๆกิ๊บๆขับขี่ปลอดภัยนะครับสะดวกสบายนะครับที่สำคัญนะคันนี้ติดกล้องหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมนะครับ อ่าเป็นสภาพแรกรับนะพาไปดูฝากระโปรงอ่าด้านห้องเครื่องกันบ้าง อ่ะมาต่อนะครับในส่วนของห้องเครื่องกันนะ อาจจะเลอะบ้างนะแต่ผมพยายามดูให้ดูรถที่แบบว่าโครงสร้างเดิมๆเดิมนะครับ รถเพิ่งเข้ามาที่ผมพาดูนะ ได้เปรียบอย่างหนึ่งครับตรงรถที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้ทำความเรียบร้อยก็คือเราจะเห็นทุกอย่างสภาพแรกรับทุกอย่างเดิมๆนะครับ อ่ะ นงน็อตนะครับตัวทงตัวถังนะครับสปงสปอร์ตเม็ดฮาร์นะครับเดิมๆโรงงานนะครับไฟนงไฟหน้านะครับ เดิมๆหมุดตรงนี้ยังแทบไม่มีการงัดเลยนะครับการแงะนะครับ นงน็อตนะครับเดิมๆโรงงานนะครับ เนี่ยพวกนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดมีการชนหนักอาจจะไม่เป็นแบบนี้ นะครับ อ่าตรงนี้จะมีการงัดการแงะนะครับทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมจะดงจะดัดจะอะไรก็ไม่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเราต้องแกะต้องแงะไปทำสีนะครับถ้าเกิดว่ามีการชนหนักนะครับ ผมพยายามให้ดูในส่วนของรถ อ่าที่ไม่ต้องชนหนักที่ไม่ได้ ไม่ได้ชนหนัก มานะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะ ข้อแตกต่างนะครับ ฝากระโปรงฝากระโปรงเดิมๆนะครับเลอะบ้างนะคุณผู้ชมทำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ผมให้ดูรายละเอียดในตัวรถกันแล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับสนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของเจ้า Mazda คันนี้นะครับ สนใจนะครับผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างขวามือนะครับเบอร์โทรผมสามารถ add ไลน์ได้นะ เบอร์โทรศูนย์ เก้า สี่ สอง ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ หก หกชื่อน้องตีนะครับ เป็นที่ปรึกษาด้านการขายบริษัทเพชรยนต์ครับ อ่ามีประกันนะครับประกันเครื่องเกียร์นะครับหนึ่งปี สองหมื่น กิโลนะครับให้คุณผู้ชมสามารถเข้าศูนย์ Mazda ได้เลยนะครับ อ่าอยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะครับหาดยงหาดใหญ่นะครับทักมาคุยกันได้นะครับเรามีรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านครับคุณผู้ชมไฟแนนซ์เซ็นถึงที่นะครับอ่าถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจนะครับผมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะติดต่อสอบถามหาผมนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ